ประหยัดก๊าซหุงต้มได้ง่ายๆด้วย หก วิธี ก๊าซหุงต้มหรือที่เรียกกันติดปากว่าก๊าซ LPG เป็นก๊าซที่เรานำมาใช้ในครัวเรือน เพื่อปรุงอาหาร โดยก๊าซชนิดนี้ผลิตจากการกลั่นน้ำมันดิบอันเป็นรูปแบบพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปซึ่งพวกเราสามารถร่วมกันช่วยประหยัดพลังงานก๊าซหุงต้มได้ หก วิธีง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง ต้มน้ำตามปริมาณที่จำเป็นต่อการประกอบอาหารใส่น้ำแต่พอควร เพราะถ้ามากเกินไปจะทำให้น้ำเดือดช้ากว่าจำเป็นเปลืองก๊าซและเวลาโดยใช่เหตุ สอง ใช้หม้ออัดความดันหรือปิดฝาหม้อต้ม ใช้ฝาหม้อปิดเมื่อต้องต้มเพราะการกักเก็บไอความร้อนจะช่วยให้ปรุงอาหารได้สุกเร็วมากขึ้น สาม แช่อาหารแช่แข็งไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา และในอุณหภูมิห้องตามลำดับก่อนนำมาประกอบอาหาร ทำให้ความเย็นลดลงจะช่วยให้ความร้อนกระจายเข้าเนื้อได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะปรุงอาหารแต่ต้องระวังการบูดชั้นนอกของเนื้อบางชนิด หากวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนานเกินไป สี่ วางแผนการประกอบอาหารเป็นลำดับขั้นตอนก่อน เริ่มใช้ก๊าซ ลำดับการทำอาหารก่อนเสมอว่าจะใช้ก๊าซหุงต้มเมื่อไหร่ เช่นเดนิยวอกันกับระดับความร้อนที่ต้องการสำหรับปรุงอาหาร ไม่ควรเปิดทิ้งไว้โดยเปล่าประโยชน์ และประเมินเวลาการใช้ความร้อนที่เหลืออยู่ของภาชนะหลังปิดก๊าซ ถ้าเป็นไปได้ ห้า ทำความสะอาดหัวเตาอยู่เสมอ ใช้เบกกิ้งโซดา โซเดียมไบคาร์บอเนต โรยบนผ้าเปียกหมาดนำไปเช็ดบริเวณหัวเตาขณะที่ไม่ได้ใช้และมีอุณหภูมิปกติจะทำให้คราบน้ำมันและเขม่าที่ติดอยู่หลุดออกได้ ซึ่งช่วยให้ระดับไฟจากเตาเสถียรมากขึ้น หก เลือกใช้ขนาดหัวเตาให้เหมาะกับลักษณะการประกอบอาหาร ใช้ภาชนะให้เหมาะกับหัวเตากระทะก้นแบนใหญ่ ใช้กับหัวเตาใหญ่ หม้อต้มขนาดเล็ก ใช้กับหัวเตาเล็ก เป็นการใช้ไฟอย่างคุ้มค่าไม่เสียเปล่า เพียง หก ข้อง่ายๆนี้เราก็จะสามารถยืดระยะเวลาการใช้งานก๊าซหุงต้มหนึ่งถังได้นานกว่าเดิม